ชมสินค้าเข้าใหม่นะครับ แน่นๆเลยครับ เอส ที บี Sport นะครับ ขายส่งชุดกีฬาราคาถูกสำหรับลูกค้าตัวแทนนะครับ ช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมครับ เอส ที บี sport ดอท คอม นะครับ ถ้าพิมพ์ Google YouTube ก็ เอส ที บี Sport Shop ขายส่งชุดกีฬาราคาถูกนะครับ ถ้าเป็นเพจก็ตรงนี้เลย เอส ที บี Sport Shop นะครับ นี่ครับ แน่นๆมาใหม่ครับ สโลแกนเราก็เหมือนเดิมนะครับ ส่งชัวร์ส่งไว ส่งจริงต้อง เอส ที บี Sport นะครับผม มาใหม่แน่นๆกันเลยครับ ให้ดูสินค้ากันเลยครับผม ฝากด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ เอส ที บี Sport ด้วยนะครับ ชมวิดีโอกันต่อไปเลยนะครับผม เดี๋ยวตัดตาวสวยๆเพราะๆนะครับ สวัสดีครับ